นานมาแล้วในครั้งสมัยโบราณกาล สัตว์แต่ละชนิดจะสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ และพูดคุยด้วยภาษาของมนุษย์ได้ เหล่าครุฑเองก็เป็นสัตว์ชั้นสูงในสมัยนั้น ที่มักจะเปลี่ยนรูปกายให้กลายเป็นมนุษย์ และลงไปยังดินแดนของมนุษย์อยู่บ่อยครั้ง หนึ่งในครุฑที่มักจะลงไปยังดินแดนของมนุษย์อยู่เสมอ ก็คือครุฑาภาคิน ครุฑาภาคินนั้นเป็นหลานชายของท้าวเวชรงค์ ที่เป็นเจ้าแห่งวิมานบนสวรรค์ชั้นฟ้าที่สวยงามเป็นอย่างมากวิมานหนึ่ง แต่ท้าวเวชรงค์กับครุฑาภาคินไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นัก เพราะท้าวเวชรงค์เป็นพญาครุฑที่มีความเที่ยงธรรม และจะคอยอบรมสั่งสอนภาคินอยู่เสมอ เพราะเขานั้นต้องการให้หลานชายเป็นครุฑที่ดี แต่ครุฑาหนุ่มมักจะไม่ชอบและรำคาญทุกครั้ง ที่เจ้าแห่งวิมานเรียกตัวไปสอบถาม พร้อมกับสั่งสอนในสิ่งที่ถูกที่ควร ครุฑาภาคินนั้นเป็นลูกชายของน้องสาวของท้าวเวชรงค์ และแม่ของครุฑาภาคินก็เคยทำให้ท้าวเวชรงค์ต้องขุ่นข้องหมองใจมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่ด้วยที่เป็นน้องสาวคลานตามกันมา ทำให้เขาต้องอดทนในการดูแลและบอกกล่าวสั่งสอน โดยเมื่อครั้งที่แม่ของภาคินยังเป็นครุฑีสาวสวยอยู่นั้น ท้าวเวชรงค์ก็ได้หมายตาพญาครุฑที่มีเชื้อสายวงวานไว้ให้แก่เธอ เขานั้นคาดหวังอย่างมากมาย ว่าเมื่อน้องสาวได้แต่งงานกับพญาครุฑที่เขาได้ปรองดองเอาไว้ และมีลูกสืบสกุล หลานของเขาจะต้องเป็นลูกของพญาครุฑที่มีเชื้อสายวงวาน จะไม่เป็นที่ขายหน้าของเหล่าบรรดาครุฑบนวิมานชั้นฟ้าแห่งนี้ แต่แล้วน้องสาวของเขา ก็ทำให้เขาต้องอับอายขายหน้า ด้วยการไปลักลอบได้เสียกับครุฑหนุ่มไร้ชนชั้น และเมื่อมันเบื่อหน่ายน้องสาวของเขาแล้ว มันก็ได้หนีหายจากไป ทิ้งให้น้องสาวของเขาได้ตั้งท้องโดยไร้พ่อของลูกและไร้สามีอยู่ดูแลข้างกาย ท้าวเวชรงค์เคยคิดอยากจะตามไปฆ่าครุฑาหนุ่มผู้นั้น แต่เขาก็ทำไม่ได้ เพราะความผิดพลาดทั้งหมดเกิดจากน้องสาวของเขานั่นเอง หลังจากคลอดลูกแล้ว น้องสาวของเขาก็ได้ตายจากไป ด้วยความตรอมใจและอับอาย ทิ้งลูกชายที่เป็นเชื้อสายของเขาให้อยู่อย่างเดียวดาย ท้าวเวชรงค์เลยต้องกลายเป็นผู้เลี้ยงดูครุฑาภาคินจนเติบใหญ่ขึ้นมา เขาเคยคิดว่าจะแต่งตั้งหลานชายคนนี้ให้เป็นผู้สืบทอดและดูแลวิมานต่อจากเขา เพราะเขานั้นไม่มีครอบครัว และคาดหวังให้ภาคินได้เป็นผู้สืบทอดทุกอย่างจากตนเอง แต่ภาคินกลับไม่ได้ดั่งใจเขาเลยสักอย่าง หลานชายตนนี้ของเขา แม้จะมีหน้าตาอันหล่อเหลา แต่นิสัยช่างสวนทางกับรูปกายภายนอกเสียเหลือเกิน ครุฑาภาคินนั้นเป็นครุฑที่โอ้อวดไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน อีกทั้งยังชอบดูถูกผู้อื่น และมั่นอกมั่นใจในความเป็นครุฑชั้นสูง โดยลืมไปว่าตนเองก็มีพ่อที่เป็นครุฑาไร้ชนชั้นเช่นกัน แม้ท้าวเวชรงค์จะตักเตือนพร่ำสอนสักเท่าไหร่ แต่เหมือนครุฑาหนุ่มจะไม่สำเนียกหรือสนใจใยดี เขาเลยได้แต่เบื่อหน่ายและเหน็ดเหนื่อยกับหลานชายตนนี้มาก ระยะหลังมานี้เขามักจะโผผินบินลงจากวิมานอยู่บ่อยครั้ง จนครุฑาภาคินเองก็แปลกใจ ที่เห็นลุงหายออกไปจากวิมานคราวละนานๆ ซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้ตัวเลย ว่าตัวเขาเองนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุ ข้ารู้สึกว่าช่วงนี้ ท่านลุงจะออกจากวิมานไปทางฟากฟ้าฝั่งนู้นอยู่เป็นประจำ ท่านลุงไปที่ใดเจ้ารู้หรือไม่ ครุฑาภาคินที่ยืนอยู่บนวิมานและเห็นท้าวเวชรงค์บินหายไปท่ามกลางหมู่เมฆ ได้เอ่ยขึ้นกับครุฑาคนสนิท ข้าได้ข่าวว่าท่านไปหาเพื่อนสนิทของท่าน ที่เมืองเล็กๆตรงฟากฟ้าโน่นแน่ ครุฑาภาคินที่ยืนเอามือไพล่หลังได้แต่พยักหน้ารับรู้แบบไม่ใส่ใจนัก หลังจากนั้นเขาก็ชวนครุฑาคนสนิท ไปเที่ยวเล่นชมสาวกินรีที่ป่าหิมพานต์ และเมื่อกลับมายังวิมานเขาก็ยังไม่เห็นท้าวเวชรงค์เลย พอสอบถามจากครุฑาคนรับใช้ ทุกตนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ายังไม่เห็นท้าวเวชรงค์บินกลับมา ครุฑาหนุ่มจึงได้แต่แปลกใจ และคิดอยากจะตามไปดูว่าท่านลุงของเขาไปท่องเที่ยวอยู่ที่ไหน และไปหาใครกันแน่ หลังจากนั้นเขาได้ชวนครุฑาคนสนิทให้ติดตามเขาไปด้วย ครุฑหนุ่มทั้งสองตนได้บินลัดหมู่เมฆไปตามทิศทางที่เห็นท้าวเวชรงค์บินไปบ่อยๆ ภาคินที่อยู่ในรูปลักษณ์ของครุฑตัวโต ได้สอดสายสายตามองหาจุดหมายปลายทาง ทั้งสองตนได้บินออกจากวิมานและบินไปไกลพอสมควร เมื่อไปถึงณที่แห่งหนึ่งในท่ามกลางหมู่เมฆนั้น ทั้งสองตนก็เห็นวิมานหลังใหญ่ปรากฏอยู่ ครุฑาภาคินก็เห็นว่าท่านลุงของเขา คงจะมาหาเพื่อนที่วิมานแห่งนี้อย่างแน่นอน แต่เขาไม่อยากจะเข้าไปหาเพราะไม่อยากทำให้ท้าวเวชรงค์ขุ่นเคืองใจ ที่สำคัญคือเขามองเห็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ตรงเชิงเขาใต้หมู่เมฆสีขาวนี้ ครุฑหนุ่มดูจะสนใจเมืองแห่งนั้นเป็นอย่างมาก และเขาก็ไม่รู้ว่าเมืองนั้นเป็นเมืองอะไรและเป็นเมืองของใคร จากลักษณะของเมืองก็ดูไม่ใหญ่โตมากและอยู่บนเชิงเขา ซึ่งไม่น่าจะเป็นเมืองของมนุษย์หรือพวกครุฑเป็นแน่ ด้วยความสงสัยและอยากรู้ ครุฑาภาคินเลยชวนครุฑคนสนิทบินลงไปดู เมื่อลงไปยืนอยู่ที่เชิงเขาได้ ครุฑหนุ่มทั้งสองตนก็แปลงกายเป็นมนุษย์ และดูจะชอบใจกับบรรยากาศรอบตัวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะครุฑาภาคินที่ดูจะชอบใจเป็นพิเศษ เพราะตัวเขาเองก็ยังไม่เคยบินมาเที่ยวเล่นทางฝั่งของฟากฟ้านี้เลย ทำให้เขาไม่รู้ว่าดินแดนทางฝั่งนี้ก็ดูสวยงามและน่าเที่ยวเล่นอยู่เหมือนกัน ในระหว่างที่ครุฑาทั้งสองตนเดินชมบรรยากาศรอบๆตัวอยู่นั้น จู่ๆก็มีชายแก่คนหนึ่งได้หิ้วน้ำเดินผ่านมา และครุฑาภาคินก็รู้สึกกระหายน้ำอยู่พอดี เขาเลยขอน้ำดื่มจากชายแก่คนนั้น นี่ตาแก่ ขอน้ำข้าดื่มหน่อยสิ ชายแก่คนนั้นมองภาคินและคนสนิทด้วยความแปลกใจ และพอจะมองออกว่าผู้มาเยือนทั้งสองตนนี้ไม่ใช่วงวานเดียวกับตน เขาเลยยืนนิ่งและไม่ได้เอาน้ำให้ภาคินดื่ม ส่วนภาคินเองเมื่อเห็นชายแก่คนนั้นยืนเพ่งมองพวกตนอย่างนิ่งเงียบ เขาก็รู้สึกไม่ค่อยชอบใจ เพราะโดยนิสัยของเขาแล้วจะชอบให้ใครต่อใครพเน้าพนอเอาอกเอาใจ แต่พอเห็นท่าทางของชายแก่ที่ไม่สนใจและเฉยเมย เขาจึงหงุดหงิดขึ้นมาทันที นี่แต่แก แกไม่ได้ยินหรืออย่างไร ข้าบอกให้เอาน้ำมาให้ข้าดื่มหน่อย คนที่นี่ไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า และเราก็ไม่มีธรรมเนียมมอบสิ่งใดให้แก่คนแปลกหน้า พวกเจ้ากลับไปเถอะ เฮ้อ คงไม่รู้สินะว่าข้าเป็นใคร เอาน้ำมาให้ข้าดื่มเดี๋ยวนี้ ข้าไม่ให้ และพวกเจ้าจงกลับไปซะ มาทางไหนก็จงกลับไปทางนั้น ไป เมื่อชายแก่คนนั้นพูดจบ ก็หันหลังเดินหนีทันที ซึ่งการกระทำนี้ ทำให้ครุฑาภาคินรู้สึกโมโห เขาเลยเดินตามชายแก่ไป และเมื่อไปถึงตัวเขาก็กระชากไหล่ของชายแก่คนนั้น จนชายแก่เซถลาและล้มลง พร้อมๆกับถังน้ำใบเล็กที่ใส่น้ำอยู่ก็ร่วงตกอยู่ข้างกาย และน้ำก็ได้หกไปจนหมดเกลี้ยง โอ้ย นี่เจ้าจะทำอะไรของเจ้า ไอ้เด็กเมื่อวานซืน ชายแก่คนนั้นพยายามยันตัวลุกขึ้น และร้องโอดโอยเพราะรู้สึกเจ็บ ส่วนภาคินและครุฑคนสนิทก็ได้แต่ยืนมองดูด้วยอาการนิ่งเฉย ชายแก่คนนั้นพยายามยันตัวลุกขึ้นอีกครั้ง แต่พอจะลุกได้ก็ล้มเพละลงไปอีก ด้วยวัยที่ชรามากแล้ว จึงทำให้ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยจะได้ ภาคินที่ยืนกอดอกมองดูอยู่นั้น ก็เหยียดยิ้มที่มุมปากและส่ายหัวกับอาการงกงกเงินเงินของชายแก่บนพื้นดิน เจ้าคนแล้งน้ำใจ เจ้ามันช่างน่ารังเกียจ พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรืออย่างไร ถึงทำกับคนแก่แบบนี้ได้ เมื่อภาคินถูกต่อว่าก็รู้สึกโกรธเคือง และเดินเข้าไปหมายจะทำร้ายชายแก่คนนั้นอีก แต่ก่อนที่เขาจะได้ลงมือทำอะไร ก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นเสียก่อน หยุดนะ จะทำอะไร หยุดเดี๋ยวนี้ ครุฑาภาคินหันไปตามเสียงตวาดนั้น และเขาก็เบิกตากว้างด้วยความสนใจ เพราะเจ้าของเสียงตวาดเป็นหญิงสาวที่อยู่ในชุดสวยงาม ไม่เท่านั้น หน้าตาและรูปร่างของเธอก็ช่างสวยงาม จนนางครุฑีบนวิมานที่ว่าสวยแล้ว ยังต้องชิดซ้ายไปเลย ครุฑาหนุ่มเลยหมดความสนใจในตัวชายแก่ทันที และจ้องมองหญิงสาวคนนั้นแบบตาไม่กระพริบ เขาเห็นเธอวิ่งเข้าไปประคองชายแก่ที่นั่งอยู่บนพื้น ทั้งสีหน้าและแววตาของเธอดูตกใจ และเป็นห่วงชายแก่คนนั้นมาก เมื่อเธอประคองชายแก่ให้ลุกขึ้นยืนได้แล้ว เธอก็หันมาว่ากล่าวครุฑาหนุ่มทันที ท่านเป็นใคร แล้วทำไมต้องทำร้ายท่านตาท่านนี้ด้วย ท่านยังหนุ่มแน่น แต่ท่านตาแก่แล้ว สมควรแล้วหรือที่ท่านจะทำร้าย ข้าเปล่า แต่ข้าเห็น และถ้าข้าไม่รีบวิ่งเข้ามาห้าม ท่านก็คงจะทำร้ายท่านตาอีก ท่านเป็นคนแปลกหน้า โปรดไปเสียเถิด แล้วข้าจะไม่เอาความในเรื่องนี้ แม้ครุฑาภาคินจะไม่ชอบใจคำพูดของหญิงสาวนัก แต่เขาก็รู้สึกถูกใจเธอมากเป็นพิเศษ ครุฑหนุ่มจึงเดินเข้าไปหาหญิงสาว โดยไม่สนใจท่าทางของทั้งสองคนที่กำลังประคองกันอยู่ และเดินถอยหลังหนีด้วยความไม่ไว้ใจ ชายแก่ที่อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว พอเห็นท่าทางแบบนั้นของภาคิน เขาก็เอาร่างบังหญิงสาวไว้ และกลายร่างเป็นนกอินทรีตัวใหญ่ทันที เมื่อภาคินเห็นนกอินทรีที่ยืนขวางอยู่ตรงหน้าและบังร่างของหญิงสาวเอาไว้มิด เขาก็หัวเราะออกมาด้วยความขบขัน ชะไอ้แก่ ก็แค่นกอินทรีแก่ๆตัวหนึ่ง จะสู้อะไรข้าได้ ครุฑาภาคินที่ยังอยู่ในรูปกายมนุษย์ ได้โผล่เข้าไปปะทะกับนกอินทรีตัวนั้น เพื่อจะเข้าถึงตัวหญิงสาวให้ได้ และนกอินทรีตัวนั้นก็ไม่ยอม โดยพยายามใช้ปีกอันใหญ่โต ฟาดตีร่างของครุฑาภาคิน แต่ด้วยเป็นนกอินทรีที่มีอายุมากแล้ว จึงทำให้กำลังวังชาและเรี่ยวแรงในการต่อสู้หมดไปอย่างรวดเร็ว เมื่อครุฑาภาคินเห็นนกอินทรีตัวนั้นอ่อนแรงลงไปแล้ว เขาก็ใช้สันมือทุบที่ต้นคอ จนนกอินทรีตัวนั้นทรุดนั่งลงอย่างยอมแพ้ และครุฑาหนุ่มก็กระชากหญิงสาวที่กำลังยืนตกตะลึงอยู่ พร้อมกับกลายร่างเป็นครุฑ และอุ้มหญิงสาวโผบินขึ้นท้องฟ้า มุ่งไปยังวิมานของตนเองพร้อมกับครุฑาคนสนิท และเมื่อครุฑทั้งสองตนได้บินจากไปแล้วพร้อมกับหญิงสาว ตรงพื้นดินที่นกอินทรีตัวโตนอนฟุบอยู่ ร่างนั้นก็ค่อยๆกลับกลายเป็นชายแก่เหมือนเดิม และได้มีนกอินทรีตัวโตตัวหนึ่งที่ดูน่าเกรงขามบินถลาลงมาพร้อมๆกับร่างที่ได้กลายเป็นมนุษย์ ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นมองในทิศทางที่ครุฑาภาคินได้บินจากไป ส่วนหญิงสาวในอ้อมกอดของภาคินนั้น ก็พยายามดิ้นรนจนเธอหลุดออกจากอ้อมกอด และร่างของเธอก็ได้ลอยละลิ้วลงสู่เบื้องล่าง ทันใดนั้นเธอก็ได้กลายร่างเป็นนกอินทรีโผบินหนีไปด้วยความรวดเร็ว แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ถูกภาคินจับตัวไว้ได้อีกครั้ง และถูกนำไปขังไว้ที่วิมานของท้าวเวชรงค์ หญิงสาวถูกขังตัวอยู่ในห้อง และเธอนั้นก็พยายามหาทางหนีออกมาแต่ยังไม่สามารถหนีออกมาได้ เธอได้แต่นั่งอยู่ในห้องของภาคินด้วยความหวาดกลัวและขุ่นเคือง เพราะภาคินพยายามจะลวนลามเธออยู่ตลอด แต่เธอก็ดิ้นรนต่อสู้ไม่ยินยอม และดูเหมือนว่าครุฑาหนุ่มจะรู้สึกถูกใจเธอมาก จนถึงขั้นสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอถ้าเธอนั้นยอมเป็นของเขา แต่หญิงสาวก็ไม่ตกปากรับคำเพราะเธอนั้นรู้สึกเกลียดชังครุฑาหนุ่มตนนี้ และไม่นานหลังจากนั้น บนวิมานของท้าวเวชรงค์ก็ได้ต้อนรับผู้มาเยือน เมื่อท้าวเวชรงค์เห็นผู้มาเยือนเขาก็ต้องแปลกใจ เพราะปกติแล้ว บุคคลผู้นี้จะไม่มายุ่มย่ามแถววิมานของเหล่าครุฑเลย หลังจากที่ถามไถ่และได้รับรู้เรื่องราวแล้ว ท้าวเวชรงค์ก็รู้สึกโกรธและตะโกนให้ครุฑคนรับใช้ไปตามพาคินให้มาพบเขาโดยด่วน เมื่อครุฑาพาคินมาถึงเขาก็เห็นท้าวเวชรงค์นั่งอยู่ พร้อมกับสีหน้าที่โกรธจัด ข้างๆนั้นมีชายสูงวัยคนหนึ่งที่ดูภูมิฐานและมีสง่าราศี และเขาก็เห็นว่ามีชายแก่ที่ถูกเขาทำร้ายนั่งอยู่ตรงนั้นด้วย เจ้าพาคิน เจ้าหาเรื่องมาให้ข้าอีกแล้วนะ ข้าทำสิ่งใดหรือท่านลุง พาคินถามย้อนกลับไปด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม และเหล่ตามองอีกสองคนอย่างท้าทาย จนชายสูงวัยที่นั่งอยู่เริ่มไม่พอใจ กับสีหน้าและท่าทางของครุฑาหนุ่ม และดูเหมือนเขาจะควบคุมอารมณ์ไว้เป็นอย่างมาก ซึ่งท้าวเวชรงค์ก็พอจะรับรู้ได้จนต้องหันไปส่งสายตาขอโทษขอโพย พร้อมกับเอ่ยขอร้อง ได้โปรดใจเย็นสหายข้า เดี๋ยวเรื่องนี้ข้าจะจัดการเอง เมื่อครุฑาพาคินได้ยินผู้เป็นลุงพูดจาด้วยความเกรงอกเกรงใจต่อชายแปลกหน้าคนนั้น เขาก็รู้สึกแปลกใจ หลังจากนั้น ท้าวเวชรงค์ก็บอกให้หลานชายเข้าไปขอโทษทั้งสองคนที่นั่งอยู่ และให้รีบนำหญิงสาวที่เขาพาตัวมาออกมาพบเขา เจ้าจะต้องขอโทษท้าวอินทราชเดี๋ยวนี้ พาคินไม่เคยเห็นอาการโกรธของผู้เป็นลุงแบบนี้มาก่อน แต่ด้วยความที่มีนิสัยดื้อรั้น เขาก็ยังคงยืนนิ่งเฉย และได้บอกให้ครุฑาคนสนิทไปพาตัวหญิงสาวออกมา พอครุฑาคนสนิทพาตัวหญิงสาวมาถึง และเธอก็ได้เห็นทั้งสองคนที่นั่งอยู่กับท้าวเวชรงค์ เธอก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ท่านตา ท่านตา ช่วยข้าด้วย แล้วหญิงสาวก็รีบวิ่งเข้าไปกอดชายสูงวัย ที่ลุกขึ้นยืนและอ้าแขนรับเธอเอาไว้ พาคินที่ยืนมองอยู่นั้น รู้สึกแปลกใจพอสมควรที่เห็นหญิงสาวที่เขาถูกใจอยู่โผล่เข้าไปในอ้อมกอดของท้าวอินทราช แต่หลังจากที่ยืนนิ่งอยู่ได้ไม่นาน ผู้เป็นลุงก็บังคับให้เขาขอโทษทั้งสองคน คือทั้งหญิงสาวและท้าวอินทราช เจ้าพาคิน เจ้าจะต้องขอโทษท้าวอินทราชและหลานสาว เพราะเจ้าทำเรื่องที่น่ารังเกียจ จงขอโทษพวกเขาเดี๋ยวนี้ แล้วทำไมข้าจะต้องขอโทษด้วยเล่าท่านลุง พวกเขาก็เป็นเพียงแค่นกอินทรีชั้นต่ำ เมื่อพาคินพูดจบ ท้าวเวชรงค์ก็โกรธเคือง จนแทบจะพุ่งเข้าไปจัดการกับหลานชายที่ใช้วาจาสามหาวกับเพื่อนของเขา เจ้าอย่าได้มองใครว่าต่ำหรือสูง เจ้าจงเคารพและให้เกียรติกับทุกคน แล้วเจ้าจะได้รับผลดีตอบแทน และเจ้าจงรับรู้ไว้ด้วย ว่านี่คือสหายเก่าแก่ของข้า ที่ข้านั้นไปเยี่ยมเยือนอยู่บ่อยๆในระยะนี้ ท้าวอินทราชเป็นพญาอินทรี และเป็นเจ้าเมืองอินคบาท แล้วนี่ก็คือหลานสาวของเขา ชื่อว่าเจ้าอินทิรา นี่ถ้าเจ้าไม่ใช่หลานของข้า เจ้าคงไม่ได้ยืนหายใจอยู่ตรงนี้หรอก ข้าจะบอกให้ พาคินรู้สึกตกใจอยู่เหมือนกัน เมื่อรู้ว่าพญาอินทรีตนนี้เป็นถึงเจ้าเมือง และที่สำคัญเขายังเป็นสหายของท่านลุงอีกด้วย พาคินเลยรีบเอ่ยขอโทษและยอมรับผิดในสิ่งที่ทำลงไป พร้อมบอกกับท้าวเวชรงค์ว่าเขาจะรับผิดชอบกับสิ่งที่ได้ทำ โดยจะขอเจ้าอินทิราแต่งงาน ส่วนหญิงสาวเมื่อได้ยินสิ่งที่พาคินพูด เธอก็บอกปฏิเสธออกมาทันที แต่ข้าไม่ต้องการ ท่านคิดว่าท่านเป็นครุฑที่สูงส่ง แต่ข้ากลับคิดว่าท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้น ท่านเป็นเพียงแค่ครุฑอันธพาลก็เท่านั้นเอง หลานสาวของข้าพูดถูก และในความเป็นจริง เจ้าเองนั้นก็มีสายเลือดของครุฑาไร้ชนชั้นอยู่ในตัวไม่ใช่หรือ และการกระทำของเจ้าก็ยิ่งตอกย้ำว่าเจ้ามันเป็นครุฑชั้นต่ำ ครุฑาพาคินรู้สึกโกรธเคืองแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ และก่อนที่ท้าวอินทราชจะกลับไป เขาได้สั่งห้ามครุฑาพาคินลงไปยังเมืองของเขา และถ้ายังดื้อดึงและไปยุ่มย่ามกับหลานสาวของเขาอีก เขาก็จะจัดการขั้นเด็ดขาด ส่วนท้าวเวชรงค์นั้นได้ขอโทษเพื่อนอีกครั้ง และยืนยันว่าจะอบรมสั่งสอนหลานชายให้มากกว่านี้ จากนั้นท้าวอินทราชก็ได้พาเจ้าอินทิราและชายแก่กลับไป ส่วนครุฑาพาคินก็ถูกท้าวเวชรงค์สั่งกักบริเวณ ท้าวเวชรงค์ก็ได้พูดกับหลานชายเป็นครั้งสุดท้าย ว่าถ้ายังไม่ปรับปรุงตนเอง เขานั้นจะไล่ให้ครุฑาพาคินไปอยู่ที่วิมานชั้นต่ำ ซึ่งเป็นที่ที่พ่อของครุฑาพาคินอยู่นั่นเอง